นี่ว้าวด้านในนี้นะคะ มีปลาขายมากมายเลยค่ะเป็นแหล่งรวมเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่าตลาดเร่ขายปลา ในราคาส่งค่ะ เราจะมาหาซื้อได้ที่นี่เลยนะคะหลัง JJ Mall ค่ะ เดินทะลุออกมาเลยนะคะ
มาลาวีครับ
อะไรนะคะ
ปลาหมอมาลาวีครับ
อ๋อปลาหมอมาลาวี
20
20 ตัว 300เหรอคะ
ไอ้มีเหลืองใช่ปะ
20 ตัว 20 ตัว20 ตัว 200 20 ตัว 300ไหนขายในราคา ข้างล่างก็สวยมากเลยนะคะ อันนี้หลากสีค่ะถุงนี้ ปลาเท็กซัสตัวเท่าไหร่คะ ตัวละ 200แล้วก็อันนี้หมอเล็ก ถุงละ100อันนี้เดมาสันตัวละ20 บาทสวยสวย อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ อ๋อถุงหนึ่ง280มี20 ตัว เดมาสัน ฮอลันดาดำ ราคา200 บาท มีประมาณ1 2 5 ตัวเอ๊ะ กี่ตัวเนี่ย200แล้วก็มี ใหญ่สุดตัวละ300อันนี้2 ตัว200ฮอลันดาดำทั้งหมดเลย โห ตัวละ400 400ข้างบนนี้ตัวละ500นี่350ตัวละ200 บาทตัวใหญ่ ปลากัดสีสวยตัวละ200 บาท ตัวใหญ่ด้วย
ช่อนงูเห่าก็แย่นะ
ปลากัด Half Moon ตัวละ5 บาท Half Moon 5 ตัว20 บาทจ้ะ ฮัทมูล5ตัว20 บาท สวยจังเลย สวยมาก แดงสวยมาก อันนี้ตัวละ15 บาท อันนี้กุ้ง สีสวยจัง ราคาตัวละ22ตัวละ17แล้วก็ ตัวละ12ก็มี อันนี้กุ้งนะคะ กล่องละ100อะไรเนี่ย นี่
ปลาปอมปลาดัวครับ ปลาปอมครับปลาปอม
ปลาปอม สีขาวสวยมาก ขาวสะอาดเลยอ่ะ โอ้โห แล้วเป็นปลาที่แข็งแรงเนาะ สวยมาก แล้วเวลามันเข้าแสงไฟแล้วสวยมากเลย นี่มาแล้วมาแล้ว โหยสวยมากเลยอ่ะ สีสวยสวย เนี่ยดูสิ ตัวละ300ตัวใหญ่1,000 <laughs> อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรคะ
อันนี้เป็น Black Star ครับเรียก Black Star ละอองดาว
Black Star ละอองดาว สวย ตัวละ200 บาท สีแดงก็สวย
อันนี้จะเป็น Half Moon RGG
Half Moon RGG
จะเหลือตัวส้มแค่สองตัวนะที่ลูกค้าไม่ได้เลือกไป นอกนั้นก็เอาหมดทั้งหมดเลย ตัวส้มคู่นี้มีตัวนี้สวยตัวนู้นไม่เท่าไหร่ตัวนี้ หางใหญ่ดีนะ
ก็ดูที่หางหางมันใหญ่ หางสวยมาก
ตัวส้มนั่นเปิดอยู่300กาแล็กซี่เหลืองแล้วก็มัตตาร์ดเหลืองอันนี้จะเป็นพวกสโนแวนด้าตัวใหม่
สโนแวนด้า
ครับมันจะเป็นพวกเกล็ดเคลือบเงาสะท้อนแสงนะแล้ว
ค่ะ
หางจะเป็นลายดอกคล้ายๆกล้วยไม้ฮะ
ค่ะ
จุด
นี่ค่ะสวย ลำแพนสวยมากเลยหาง อันนี้เขาเรียกปลาอะไรคะพี่
Half Moon ครับหางยาว ลายธงชาติครับ
อ๋อ อ๋อ ฮาร์ดมูนหางยาวลายธงชาติ ขายตัวเท่าไหร่คะ
เริ่มที่100ครับ
ราคา100 บาทเริ่มต้นนะคะ ปลาบอง ปอง ปอง100 ตัว 3.50 บาท คะ อ๋อปลาคาร์ฟ30 ตัวร้อย กี่ร้อย30 ตัว130ปลาคาร์ฟ ปลานกแก้วถุงเท่าไหร่คะ ค่ะ150ปลากระทิงก็มี กัดนะคะ ในราคาตัวละ20 บาทค่ะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ ฮาร์ปผู้ตัวละ20 ปลาบอลลูนนะคะ อยู่ข้างแก้ม ตัวละ10 บาท อันนี้ปลานกแก้ว อันนี้ปลาคาร์ฟจักรพรรดิ สีขาวสวยมากเลย สีสันสวยงาม ออกแดงส้มๆ ปลาสอดเต็มตู้เลย6 ตัว 20ปลาทองฮอลันดา ราคาแตกต่างกันไปเพราะว่าตามขนาด แล้วก็ สีสันแล้วก็ลักษณะพวง หางพวง ปลาคาร์ฟ ถุงหนึ่งมี4 ตัวนะคะ อันนี้ปลาคาร์ฟเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นหางยาวหางสั้นค่ะ
ถุงละเท่าไหร่คะ
150เท่ากันค่ะเลือกได้เลย หางยาวจะเหลือ5 4 3ค่ะ
อันนี้เป็นปลาคาร์ฟนะคะ มีทั้งหางยาวและหางสั้นค่ะ อันนี้เป็นซิลใบไผ่นะคะ ถุงละ20ค่ะ
เท่าไหร่
นันดายักษ์ ถุงหนึ่งมี2ตัว300บาทตัวใหญ่
ไม่ยอมพ้นร้อยทีเว้ย
2ตัว300เต่าตัวใหญ่กำลังกินผักเลยค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ กระดองใหญ่ประมาณฟุตกว่าค่ะ ความกว้างนะคะ ความยาวประมาณ2ฟุตค่ะ สวยงาม ดูธรรมชาติของเต่าที่กินผักสิคะ กินใหญ่เลยค่ะ กุ้งราคาส่งตะภาพน้ำ ไม่รู้ว่าเขียน60กับ40นี่ค่ะ ขายปลีกตัวละ40ส่งตัวละ20มีกี่ตัวคะเนี่ย
100
อ๋อ หางนกยูง100ตัว150บาท นี่ราคาส่ง มีสายน้ำผึ้ง สอดทับทิม อันนี้ปลากายเผือกค่ะ ตัวหนึ่ง350บาท อันนี้ปลากายเผือกตัวใหญ่ 1,000 ค่ะ อันนี้เสือพ่นน้ำนะคะ ปลาเสือพ่นน้ำ แล้วก็เสือตอ แล้วก็มีแรดเผือก สวยงาม ตัวละ250ค่ะ นี่คือปลากัดแฟนซีนะคะ ราคาตัวละ50บาทค่ะ มีปลากัดหูช้าง ปลากัดยักษ์ ปลากัดยักษ์ตัวละ200ก็จะมีอุปกรณ์นะคะในการเลี้ยงปลาค่ะ ถุงละ100ถ้าขนาดนี้150จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง150จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง ขนาดก็จะแตกต่างกันไป เขาเขียนว่าสายกัด ตัว20 บาท 3 ตัว20 3 ตัว10 10 ตัว60เนี่ยปลากัดทั้งหมดเลย ขายไล่ๆเลย
ปล่อยมันร้อนซะบ้างก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่
เดินอ้อมตรงนั้นน่ะ
มี ปลากัดสายพันธุ์มาเล10 ตัว 150ปลาบอลลูนท้องป่องนะคะ100 ตัว 250 บาทค่ะ สำหรับคนที่อยากเลี้ยงปลานะก็มาหาซื้อได้ที่นี่นะคะในวันพุธ ก็จะมีตลาดเร่ขายปลาส่งค่ะในราคาส่งนะคะ ในราคาที่ถูกค่ะจะอยู่ด้านนอกนะคะ ริมถนนด้านนอกจากห้าง JJ Mall ปลาจะมีหลากหลายมาก อันนี้ปลาหางนกยูงนะคะ รูนนะคะ100 ตัว 350 บาท จะมีสีดำละสีขาวสีทอง ปลามีหลากหลาย สอดแดงตัวละ100 ตัวขาย100 ตัว900บอลลูน100 ตัว300เนี่ย ดูปลาก็แข็งแรงดีนะ อันนี้ปลาหมอสี หัวทุยเลย ตัวละ220 แล้วแต่ขนาด และสีสัน นี่ปลากัดทั้งนั้นเลยค่ะ มีงามหางพวง ตัวละ40 บาท ตัวละ20 บาท
จ้าเลือกเลยจ้า เราซื้อเยอะเขาเลยต้องเดินมาบอก
แล้วก็ปลาจีนตัวละ20 บาท
ซื้อของถุงเขาเยอะไง เขาเลยต้องมาบอก เมื่อวานเราสั่งเข้ามา
ปลาจีนตัวละ10 บาทก็มี
เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้าระวังมันหล่นจ้าหรือระวังเข้าพี่ให้หน่อย ระวังพี่นะคะ
ปลาฮาล์ฟมูนตัวละ50 บาท สวยมากเลย ส่วนด้านนู้นสีแดงสีแดงก็จองหมดแล้ว สวยอ่ะ ปลาฮาล์ฟมูน ดูปลาแข็งแรงมากๆ ปลาหมอสีอ๋อ สวยจัง นี่มันปลาอะไรอ่ะฮออะไรอ่ะ ดาฮอลันดาสามสี ถุงหนึ่ง650 บาทถ้าขายเป็นตัวตัวละ15 บาท อันนี้นกแก้วพูดได้นะคะสอนให้พูดได้ค่ะ <laughs> อยู่เป็นกลุ่มเลย <laughs> นี่เป็นลูกมัน ยังตัวอ่อนอยู่เลย ขนยังไม่เต็มเลย นี่ปลาเลี้ยงปลาปล่อยนะคะ เป็นปลาดุกค่ะ มีหลายขนาดค่ะ ถ้าราคาส่งก็ตัวละบาท60ถุงละ200ตัวละ10 บาท อันนี้ปลาช่อนอเมซอนนะคะ 1 ตัว 4,000 บาทค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็หมูอินโดนะคะ ตัว 3,500 บาทค่ะ ส่วนปลาเสือดาว ปลาเสือดาวตัวละ300ค่ะ
ไฟไอพี่สวยๆเลยครับ
ปลาสิงห์ดำตัวละ80 บาท มันดูที่ความอ้วนความป่อง สวย เต่าน้อย เต่าเอ๋ยเต่าเต่า อันนี้เป็นเต่าญี่ปุ่นค่ะ ราคาส่งตัวละ50แต่ถ้าราคาปลีกตัวละ80เต่าตัวใหญ่เขาเอาเข้ากล่องแล้ว ที่เมื่อกี้กินผัก อันนี้ออสการ์เผือกค่ะ แต่ไม่รู้ราคาว่าขายตัวเท่าไหร่ เขาไม่ได้ติดราคาไว้ นี่ยี่สกไทยนะคะ 30 ตัว 40 ตัว 100 บาท ตกตัวละ40ตกตัวละ30